สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องพอลล่ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ ติดลิขสิทธิ์นะคะ เราจะทำยังไง เราไปที่ Google Chrome นะคะ Google Chrome ไปที่หน้าจอเลย มันก็จะขึ้นหน้าช่องเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ไหนต่อ ขยาย พอดีติดลิขสิทธิ์เหมือนกัน สักครู่ พอเรามาที่หน้าช่อง YouTube นะคะ แล้วมาจิ้มตรงนี้ ขยายภาพให้ดู จิ้มตรง YouTube นะคะ ตรงนี้ พอมาที่ YouTube มันก็จะเป็นหน้าช่องของเราใช่ไหมคะ <coughs> นี่ขยายให้ดู พอดีติดลิขสิทธิ์อยู่พอดีเลยจะแก้ให้ดู อันนี้ตรงนี้มันจะเป็นช่องวิดีโอใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น ไลฟ์สด ดีไลฟ์สดติดลิขสิทธิ์อยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะทำให้ดู ก็จิ้มมาตรงที่ลิขสิทธิ์ อันนี้เป็น ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็จิ้มมาที่ ดูรายละเอียด จิ้มมาที่ดูรายละเอียด มันก็จะขึ้นมา เป็นอย่างนี้ ติดอยู่สองเพลงนะคะ เราก็จิ้มไปที่ไข่ลูกปลา จิ้มมาที่ไข่ลูกปลา มันก็จะมีให้เราเลือก3ตัวนะคะ คือตัดส่วนนี้ออก เปลี่ยนแปลง ปิดเสียง แล้วแต่ว่าเราจะ เลือกเอาตัวไหนนะ แต่พอล่าเลือกเอาตัวเปลี่ยนเพลง ก็จิ้มไปที่ เปลี่ยนเพลง พอจิ้มไปที่ เปลี่ยนเพลงมันก็จะกลับหน้ามาให้เราเลือกเพลง นี่ดูนะคะ ขยายภาพ เนี่ยที่มันติดลิขสิทธิ์มันจะเป็นตัวสีแดง นี่หน้าเต็มนะคะ ถ้ามันติดลิขสิทธิ์มันจะบอกเลยเป็นตัวสีแดง เลือกเพลง เราก็ตรงนี้มันก็จะมีเพลงให้เลือก เราก็มาจิ้มมาว่าเราจะเอาเพลงไหน ขยายให้ดู เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงให้ดูนะ เราก็มาจิ้มเอาว่าเราจะเลือกเพลงไหน อันนี้ขยายนะ นี่เขาก็จะมีเพลงให้เราเลือก อันนี้เสียงดนตรีนะคะ ว่าเราชอบเพลงไหนอะชอบเพลงนี้นะ เราชอบเพลงนี้พอดีมันขึ้น เราชอบเพลงนี้มันก็จะมีคำว่าเพิ่ม เราก็จะมาจิ้มคำว่าเพิ่ม พอเพิ่มปุ๊บ เห็นไหมมันจะกลายเป็นสีเขียวทันทีเลย เราก็มาจิ้มตรงคำว่า บันทึก ตัวนี้ก็ทำการบันทึกแล้ว แล้วก็จิ้มต่อ บันทึก อันนี้คือเราแก้ได้แล้ว เราก็ออกจากตรงนี้ มันก็จะแก้ได้แหละ มันก็จะแก้ได้ทีนี้มันก็จะรอประมวลผล เนี่ย มันก็จะ รอประมวลผลอยู่ประมาณวันหนึ่ง พอ ถ้าสมมติว่ามันยังติดอีก เพราะว่ามันมีติด2เพลงอยู่เมื่อกี้ มันก็ถ้ามันยังติดอีก เราก็มาแก้เหมือนเดิม เราก็มาทำเหมือนเดิม บางทีคลิปหนึ่งเงี้ย ติด สองสามเพลง แต่ถ้าสมมติ นี่ก็มีติดที่ยังแก้ไม่หมด เพราะว่านี่ติดหลายเพลง <laughs> แล้วก็จิ้มมาที่ ดูรายละเอียด เนี่ย อันนี้ก็ติดหลายเพลงอยู่ มีอยู่3เพลง ก็ต้องมาแก้ทุกวันอะวันละเพลง แต่ว่าพอลล่าเลือกที่จะ ถ้าตัดเสียงอะสมมตินะ ถ้าตัดเสียงมันจะไปอย่างนี้ เราจิ้มไปที่ตัดเสียง มันก็จะมีคำว่าต่อไป ต่อไป แล้วก็เป็นบันทึก บันทึกมันก็จะตัดส่วนนั้นออก แต่พอลล่าไม่ทำ ไม่เอา ก็กดยกเลิก อันนี้ต่อไปปุ๊บ ปิดเสียงเหมือนกัน ถ้าปิดเสียงเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ถัดไป แล้วก็ให้เราบันทึก แต่พอลล่าไม่เอา กดยกเลิก พอลล่าเลือกเปลี่ยนเพลง พอลล่าเลือกจิ้มเปลี่ยนเพลง ถ้าเปลี่ยนเพลงก็คือเสียงมันจะไม่หาย มันก็จะยังอยู่ เนี่ยมันก็จะขึ้นให้ดู มันก็จะขึ้นให้ดูว่า ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์สีแดง อันนี้เราก็มาเลือกเพลง เราจะเอาเพลงไหน เอาเพลงนี้แล้วกัน แล้วก็มาจิ้มคำว่าเพิ่มตรงนี้ แล้วก็บันทึก บันทึก หายไปละ แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้ พอขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ เราจะมาแก้ต่ออีกไม่ได้นะ ต้องรอให้มันผ่านก่อน แล้ววันต่อมาค่อยมาแก้ เพราะว่าเนี่ยมันยังติดอีกอยู่สองเพลง แก้ไปแล้วหนึ่งเพลง ติดอยู่สองเพลง ถ้ามาจิ้มทำอีกมันก็ไม่ได้ละ มันเหมือน คือมันแก้ได้วันละเพลงอะ เรากดออก ของพอลล่าก็มีติดอยู่นะ เปิดเพลงฟัง จิ้มเหมือนเดิม ถ้า 1 ชั่วโมงอะแก้ได้ อันเนี้ยติดเยอะดูเลย เราจะจิ้มเลือกตรงไหนก็ได้ ของพอลล่าติดลิขสิทธิ์เยอะ เพราะเราเปิดเพลงเนาะ ร้องติดเลย ติด อย่างละนิดละหน่อย เราก็มาเลือกเพลง อันนี้เป็นเพลงที่เราเคยเลือกใส่ เราก็เอาออก เราเปลี่ยนเพลง เพิ่ม เปลี่ยนเพลง เพิ่ม แล้วก็ย่อภาพลง มาตรงที่คำว่าบันทึก มาตรงที่คำว่าบันทึก แล้วเราก็บันทึกแล้วเราก็ กดออก <laughs> พอลล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พอลล่านะคะ สวัสดีค่ะ